อาท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับการไปตรวจสอบที่ดินที่เชียงใหม่ของคุณกันตถกันกันตถาวร คิดเห็นยังไง
อืม คือมันก็เป็นที่ดินที่คุณตันอ่ะคุณกันเนี่ยถ้าไปดูอะค่ะคุณกันซื้อ สามสิบ พฤศจิกาหกหนึ่ง
อาคุณกันบอกว่าทำสัญญากับไอคอนห้าปีแล้วทำมาได้สามปี
คำถามก็คือ ดังนั้นก็น่าจะที่ดินนี้น่าจะซื้อก่อนที่จะเข้ามาอยู่ที่บริษัท ดิไอคอน ใช่ไหม
แล้วมันเกี่ยวกับการกระทำผิดไหม ไม่น่าจะเกี่ยว อ่ะแต่ตำรวจเขาต้องตรวจหมดนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ทรัพย์สินที่มีอ่ะแล้วก็จะเป็นหน้าที่ของคุณกันที่ต้องไปดีแคลร์ใช่ไหมคะ
อืม อืมอืมอืม
อันไหนใช้เงินอะไรซื้อ
อืม อ่ะนี่ยังเป็นประเด็นข่าวเลยน้องไบร์ทรันไปหมดแล้วตอนนี้
ค่ะ
อ่ะสิบแปดบอสมีที่ดินที่ไหนบ้างเนี่ย
เห็นบอกจะไปตรวจทั้งหมดเลยของทุกท่าน
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าคุณกันเนี่ยเนื่องจากก่อนหน้ามีคนตั้งข้อสังเกตว่าแกประกาศขายไง อ่ะตอนประกาศขายนี่ มีสตอรี่เป็นเรื่องเป็นราวนะเอ๊ะคนจำได้ไหมเอาบังเอิญพี่มันขึ้นฟีดมาให้เห็น
อืมอืม
ลักษณะว่าตัดใจขายเพราะอะไรยังไงไม่ทราบอ่าเพราะตั้งใจจะอยู่อะไรเงี้ยประมาณนี้
คุณกันเคยโพสต์เองค่ะ ทางไอ
อืม
จี
อืมอืม อ่าแต่สุดท้ายสรุปแล้วก็ไม่ได้ลุกอะไรไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ ลงไปตรวจสอบที่ดินก็โฉนดอะถูกต้องตามกฎหมายค่ะ เพราะว่าออกโฉนดตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาปี ห้าสาม
อืม
แล้วคุณกันเนี่ยซื้อตอนปี หกหนึ่ง วันที่สามสิบ
อืม
พฤศจิกา เจ็ด
อืม
ไร่ เจ็ดสิบ ตารางวา ไม่ได้มีสิ่งปลูกสร้าง ไปซื้อจากเจ้าของก็เป็นไปตามสัญญาซื้อขายฉบับสำนักงานที่ดิน
อืม
ที่ระบุราคากันเอาไว้จำนวนเงินที่ซื้อขายคือ สองล้านห้าค่ะ
อืม ไม่ผิดอะไรนี่
อืม แล้วคุณกันก็
ยกเว้นว่าจะเป็นทรัพย์สินที่ได้จากการกระทำผิด
ใช่ใช่ก็ต้องไปพิสูจน์ว่าที่ดินนี้คุณกันได้มาก่อนก่อนที่จะเข้าบริษัท
แต่นี่ซื้อมาก่อนเนี่ย
ดิไอคอน ไหม ถ้าใช่ก็ก็ไม่น่าจะเกี่ยวค่ะ
อืม อ่ะซื้อสุด สองจุดห้า ล้านขาย สี่สิบ ล้านเวอร์เกิน ไม่แปลกใจขายไม่ได้ อ่าคือมันเป็นเรื่องของการตั้งราคาของเขา
อ๋อ ค่ะ
มันอยู่ที่จะมีคนซื้อไหมเท่านั้นแหละถูกไหม เวลาผ่านไปปีหกหนึ่งหกเจ็ดก็ไม่น่าจะถึงขนาดนั้นใช่ไหมแต่ว่ามันแล้วแต่ไง อันนี้ท่านผู้ชมแสดงความเห็นมา อ้าว